รุ่งอรุณแห่งความสดใส ปลุกชีวิตของผู้คนที่หลับไหลให้ตื่นขึ้นมาเริ่มบทบาทของตนและดำเนินต่อไป เฉกเช่นเดียวกับชาวอุบลราชธานีแห่งนี้ ที่ยังคงดำเนินชีวิตตามรอยบรรพบุรุษสืบต่อกันมา กว่า 3,000 ปีมาแล้ว ที่วิถีชีวิตของผู้คนในดินแดนแห่งนี้ ถูกบันทึกไว้เพื่อบอกเล่าถึงการดำเนินชีวิตของคนในอดีต ความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดิน สายน้ำที่ไหลทอดผ่าน เปรียบดังเส้นเลือดน้อยใหญ่ ที่หล่อเลี้ยงผืนแผ่นดิน แม้เมื่อฤดูแล้งมาเยือน
เพิ่งมาครับ
ยามเมื่อฝนแรกหลั่งมา บ่งบอกถึงฤดูหว่านไถ ท้องทุ่งถูกผานไถดะพลิกฟื้นผืนดิน รอเวลาพรมหว่านเมล็ดพันธุ์ให้งอกงามเติบโต จนกระทั่งเก็บเกี่ยวใส่ยุ้งฉาง บั้งไฟขอฝนจากพญาแถนถูกจุดขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นระยะระยะ สายฝนพร่างพรม น้ำเริ่มหลาก ท้องน้ำเมืองอุบลนี้อุดมยิ่งนัก มีปลาให้จับมากมาย เพียงจะเตรียมข้าวเหนียวกับพืชผักสวนครัวหรือจะเก็บหาตามริมน้ำริมทุ่งก็พออยู่พอกินแล้ว เหลือจากกินนำมาหมักทำปลาแดกปลาส้มเก็บไว้ยามขาดแคลน หากมีมากก็เอาไปขายเป็นรายได้เพิ่ม หม้อไหที่หมักปลาแดกไม่ต้องซื้อต้องหา ปั้นเองเผาเองมาแต่สมัยปู่ย่าตายาย แหล่งปั้นไหที่บ้านท่าไหตำบลท่าไหอำเภอเขื่องใน ดูจะเป็นที่รู้จักกันทั่วไปถึงขนาดที่ว่า ในอดีตมีชาวลาวเดินทางมาซื้อไหปลาร้าที่บ้านท่าไหนี้เลยทีเดียว เดือน 7ผ่านไปเดือน 8เวียนมา ถึงเทศกาลเข้าพรรษา แต่ละหมู่บ้านต่างตระเตรียมต้นเทียนเครื่องทยทานแห่แหนไปสู่วัด บ้านใดฝีมือดีก็ร่วมแรงร่วมใจกันตกแต่งต้นเทียนอย่างวิจิตรงดงามยิ่ง ประกวดประชันกันอย่างสนุกสนาน จนมีผู้ร่ำลือว่า เทียนเมืองอุบลนี้งามแท้ ขบวนแห่ก็ครึกครื้นด้วยเสียงดนตรีพื้นบ้านที่เร้าใจ และ3 เดือนต่อไปนี้ พระภิกษุจะต้องจำพรรษา ในวันพระ จึงมีผู้ศรัทธาแก่กล้าพากันเข้าวัดทำบุญ ถือศีลฟังธรรมหาความสงบ ดินแดนดอกบัวแห่งนี้ คือแผ่นดินธรรมแห่งหนึ่งของแผ่นดินอีสานใต้ นอกจากวัดจะเป็นแหล่งพักพิงทางใจอันสงบร่มเย็นแล้ว ยังเป็นแหล่งของความรู้อีกด้วย บนผนังสิมหรือโบสถ์เก่าแก่ มีภาพจิตรกรรมอันบ่งบอกเล่าเรื่องราว และวิถีชีวิตของผู้คนในแต่ละยุคสมัยไว้อย่างต่อเนื่อง เรื่อยรวมไปถึงนิทานพื้นบ้านและชาดกต่างๆ นอกจากนี้ ฝีมือในเชิงช่างของคนอุบล ยังถ่ายทอดให้เห็นผ่านงานสถาปัตยกรรมอันงดงามในวัด ไม่ว่าจะเป็นหอไตรวัดทุ่งศรีเมือง สิมวัดแจ้ง หรือพระอุโบสถวัดสุปัตนารามวรวิหาร ดวงตะวันเริ่มอ้อมข้าว บ่งบอกถึงเวลาที่เจ้าแม่โพสพที่สิงสถิตอยู่ในต้นข้าวที่กำลังตั้งท้อง ที่เถียงนา ชาวนานั่งคอยรอวันเวลาที่จะเก็บเกี่ยวเจ้าแม่โพสพขึ้นสู่ยุ้งฉาง จากนี้ไปรวงข้าวจะค่อยๆชูช่อล้อลู่ตามลม ท้องทุ่งค่อยๆมีสีสันขึ้นมาอีกครั้ง ด้วยฝูงนกและหุ่นไล่กา ทุ่งเริ่มเปลี่ยนเป็นสีทอง แลดูเหลืองอร่ามสุดลูกหูลูกตา การเอาแรงลงแขกเกี่ยวข้าว แสดงให้เห็นถึงความสามัคคี ร่วมแรงร่วมใจช่วยกันคนละไม้คนละมือ ครั้นถึงเดือนสามท้องทุ่งก็จะเหลือเพียงต่อสั่งข้าว และฟางข้าว แม้การทำนาว่างเว้นลง แต่ใต้ถุนเรือนไม่เคยว่างเว้นการทอผ้า เสียงกี่กระตุกยังดังก้อง สอดประสานกับการจักสานเครื่องใช้ไม้สอย หรือหัตถกรรมที่แต่ละบ้านถนัด ถ้าหล่อทองเหลืองต้องที่บ้านป่าอาว ตำบลหนองขอน อำเภอเมือง ที่ยังคงสืบทอดวิธีการหล่อแบบโบราณ บ้านท่าข้องเหล็ก อำเภอวารินชำราบ ก็มีชื่อเสียงไม่น้อยในเรื่องการปั้นหม้อ ซึ่งใช้ดินเนื้อดีริมแม่น้ำมูล เรื่องเครื่องดนตรีต้องที่บ้านคอนสาย ตำบลสะพือ อำเภอพิบูลมังสาหาร ร่ำลือกันนักว่า ของของบ้านนี้เสียงดังกังวานไพเราะจับใจ ในวันนี้วิถีชีวิตของชาวอุบลราชธานียังดำเนินต่อไปบนพื้นฐานของชุมชนเกษตรกรรมที่มีความเชื่อเรื่องการทดแทนบุญคุณธรรมชาติอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นผีปู่ตาพญาแถน เจ้าแม่โพสพ ผีเย่าผีเรือน และอีกหลายๆความเชื่อที่ล้วนแสดงภูมิปัญญาอันล้ำเลิศของบรรพบุรุษ ที่แฝงเร้นไปด้วยกุศโลบายอย่างแยบยล